สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้าน ทุกทุกท่านเลยเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศ หรือว่าต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะก็มาพบกับช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มาตามต่อขอต่อนะคะ โค้งสุดท้ายค่ะ กับศาลปู่ฤาษีตาไฟค่ะท่านผู้ชม โค้งสุดท้ายกับศาลปู่ฤาษีตาไฟเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้ว ป้าต๋อยมากับทางช่องมาวินเนาะค่ะเนาะเลขเข่าท่านผู้ชม เลขเข่า เขย่าเซียมซี่ได้สี่หกหกนะคะสี่หกหกซึ่ง ก็ถือว่าเข่าสามโตละค่ะท่านผู้ชม สี่หกหก หกสี่หกเลขมันออกเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็มีผู้ได้โชคได้ลาภนำอยู่แต่ว่าก็มี เอฟ ซี เพิ่นเม่นมาเนาะค่ะเนาะว่าให้ป้าต๋อยกับช่องมาวินนี่มาขอปู่ฤาษีตาไฟโค้งสุดท้ายให้แน่ ค่ะ เพิ่นก็ได้ มื้อนี้ก็ได้มาเนาะค่ะเนาะมาโค้งสุดท้ายเลยนะคะเป็นงวดของวันที่หนึ่ง ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะสำหรับตัวเลขเนาะค่ะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องก็มาทายเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแต่ละหม่องแต่ละบ่อนตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนาะค่ะ ค่ะอย่าลืมด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่อง ป้าต๋อยคนมีเซ้น มาวิน channel แล้วก็ทีมงานทุกๆช่องด้วยนะคะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวขอไปเบิ่งด้านในกันมื้อนี้ก็ได้นำ บายศรีเนาะค่ะ มาถวาย มาเซ่นไหว้พร้อมทั้งผลไม้กับขนม น้ำหวานน้ำเปล่าเนาะค่ะ มาเซ่นไหว้กับศาลปู่ฤาษีตาไฟแล้วก็มาขอโค้งสุดท้ายเพิ่นนำเนาะค่ะ ปังแท้ท่านผู้ชมไปค่ะ ค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชม กับศาลปู่ฤาษีตาไฟอุ้ย งาไม้งาไม้หักใส่หลังคานั่น เออ กิ่งไม้หลายเนาะค่ะเพราะว่าเบิ่งดูท่านผู้ชมจะเบิ่ง มันเป็นไอ้งาไม้ที่มันนั่นงามันนั่นตายเนาะค่ะท่านผู้ชม งาไม้ที่มันแห้งมันพร้อมที่สิหักลงมาถ้าลมๆนี่ ดีนะที่ว่าศาลปู่ฤาษีตาไฟนี่เพิ่นมีหลังคา มีหลังคานะคะท่านผู้ชม ไป นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ได้นำบายศรีพร้อมทั้งผลไม้เนาะค่ะเนาะ นะ มาถวายเซ่นไหว้กับปู่ฤาษีตาไฟ บรรยากาศรอบๆ อากาศดีดีลมคือฝนสิตก แต่ว่าอย่าเพิ่งตกเด้อปู่เอ้ย ให้ลูกหลาน
เบิ่งเบิ่งถ้วยเกียรติตมนะครับ
อืม นี่บอกเขาเอิ้นควายน้อยเกียกตม อันนี้บ่น้อยเด้อควายควายใหญ่ เออควายน้อยก็มี ค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม กับศาลปู่ฤาษีตาไฟ แต่ว่าเว้าถึงว่าศาลปู่ฤาษีตาไฟนี่เนาะค่ะ เพิ่นก็ให้เลขแม่นอยู่เด้ท่านผู้ชม เพิ่นให้โชคให้ลาภกับ เอฟ ซี มาโดยตลอดเนาะค่ะเนาะ ค่ะศักดิ์สิทธิ์ท่านผู้ชม
ให้ ให้โชคและแม่นอีหลี
แม่น
แสดงว่า
อุ้ย
เฮียต่อย
หืม
แตกสามโตต่องวดแล้วเด้อเพราะว่างวดงวดงวดอ่าก่อนหน้าเฮาสิมาทายงวดที่แล้ว
อืม
ก็มี เอฟ ซี
แม่นเอฟซีทางอืม
ทางอื่นที่ชาวบ้านเพิ่นว่าเขาถือสามโต
เพิ่นได้สามตัว
นะครับสามโตแตกเลย แล้วก็
งวดนี้สิแม่นเจ้าแล้วเนาะ ถูกสามตัวแตก
อืมก็ว่าจังซั่นล่ะจังว่ามาหาแนวทางไปก็เอาไปฝากไปตอน
เออ
เอฟ ซี นำ
อืม
ให้เพิ่นได้โชคลาภนำเนาะ
งวดนี้มาวินเพิ่นสิว่า เพิ่นสิมาเอาสามตัวแตก
ครับ
กับปู่ฤาษีตาไฟเนาะ
เพราะว่างวดที่แล้วว่าแตกเลขสามตัว ที่เลขเซียมซีได้สี่หกหกแล้วก็เลขธูปได้หกเก้าสี่แตกสามตัวเพราะว่า
แม่น เออ
เลขลอตเตอรี่เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งอ่ะหกสี่หกนะครับ
เลขท้าย อืม ก็ถือว่าแม่นเนาะไป
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนไป
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้าย
ไหว้บอกกล่าว อ่า
โค้งสุดท้ายกับการมาขอโชคลาภกับศาลปู่ฤาษีตาไฟ เดี๋ยวไปเตรียมของดอกไม้ธูปเทียนเนาะค่ะเนาะ กราบไหว้ขอพรกับปู่ฤาษีตาไฟกันไปค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสด
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซีอีกรอบนะครับผม
ี ทั้งสองช่องเลยนะคะ ค่ะวันนี้เนาะค่ะก็เว้ยได้นำของมาเซ่นไหว้ปู่ฤาษีตาไฟเนาะค่ะเนาะ
ก็นะครับ ตามที่ได้สัญญาไว้กับปู่นะครับ ว่าผมจะได้นำนะครับของมาเซ่นไหว้ท่านนะครับ แล้วก็บายศรีขันห้าขันแปดนะครับ มาถวายให้กับปู่ฤาษีตาไฟนะครับโค้งสุดท้ายนะครับ ก็คือมื้อนี้ผมได้มากับป้าต๋อยนะครับก็ได้ซื้อผลไม้นะครับ มาถวายกับปู่นะครับท่านผู้ชม เพื่อจะมานะครับ ตามขอโชคลาภนำปู่ว่าโค้งสุดท้ายนี่ปู่ยังมั่นคงกับเลขที่ลูกหลานมาหาช่วงหลังเลขออกใหม่ๆบ่
อืม
หรือจังไดนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวจะได้เตรียมธูปเทียนดอกไม้และของเซ่นไหว้ก่อนนะครับ
แต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศดีดีเนาะ ลมเย็นสบายเลย
เออร่มเย็น ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมันฝนจะตก
ตกแท้ท่านผู้ชม
ไม่มีแดดครับอากาศก็เลยไม่ร้อนนะครับ
ถุงขยะนำกลับบ้านนำ ไปศาลใดก็เก็บถุงขยะกลับ จุดเทียนเนาะ
ไฟก่อน
ดีอย่างหนึ่งเด้อ บ่ บ่ บ่มียุง นี่ อากาศแบบนี้แต่บ่มียุง
อยากจะฝนตกห้ามหน่อยดิ
อันนี้บ่
ดอกไม้แล้วนะ
ก็ได้มีขันห้าขันแปด เอามันก็เป็นขันห้าขันแปดได้นะ <laughs> หนึ่งโค สองโค
อ่าไต่ไว้บางรุ่นก่อนครับเพราะว่า เดี๋ยวเทียนครับ แห้งก็ไม่เลย
อืม มันลมแรง ลมแรงมากเลยนะคะ
เอาขอแตะเลขธูปอย่างเดียวนะยายต่อย
อืม
กลัวเลขจะเยอะเกินนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวสิว่าเลขหลายตัว
เอาเลขธูป
บ่ เออ
อย่างเดียวนะครับ
โอ๊ย
ให้ปู่เพิ่นพิจารณาให้นะครับเลขธูปอยู่นี่อยู่ต่อหน้าปู่นะครับ
อันเทียนก็คือจุดได้ส่ำนั้นล่ะเนาะค่ะว่าแต่อันนี้
เออมันล่ม
เพราะว่ามันลม ลมแรงมาก ลมคือจั่งสิเบิดฝนแท้
เลข เลขเก้าอยู่หันก็ยังคงเห็นเป็นปกติเป็นเอ่อคล้ายๆกับเป็นเลขห้อยนะครับท่านผู้ชมเห็นบ่ยายต่อยเนี่ยเป็นห้อยห้องปวกไหมที่มองดังเสาเสาไอ้มองดังหนาจั่ว
หม้องใด อ๋อ อา อา
นะครับ
แม่น
เป็นเลขเก้าแล้วก็ตรงกลางเห็นเป็นเลขห้านะครับ แล้วข้องข้องที่ลงมาหันเป็นคือจังเลขสองเป็นเก้าห้าสองหรือว่าห้าเก้าสองประมาณนี้อะเจ๊ต่อย
อืม
นะครับที่ร่องรอยปลวกตรงนั้นนะครับเลขเคยเข้านะครับท่านผู้ชม
ห้อยห้อยปวก แต่ว่าก็แม่นอีหลีเนาะเห็นบ่งวดนั้นงวดงวดที่แล้วเรามาพ้อป้าคนนั้นที่เพิ่นมาเอาฟืนเนาะ
เออ
เพิ่นว่าเขามาขอนี่ล่ะ
เออ
กับปู่ฤาษีตาไฟนี่ล่ะเขาได้สามตัวสามตัวตรงๆเลยบ่น่าเชื่อต่อมาเรามาขอก็ได้สามตัว
แมน
เลขเซียมซีน่ะ
คือเซียมซี่กับเลขธูป
แม่นเลขธูปก็เข้า
เลขตรงกันเลยตรงกันเป๊ะเลย
เลขธูปเราได้จุดใดอั่นเก้า
สี่หกหกโอ้ยบ่แมน
เออเลขธูป
เออเลขธูปอ่าหกเก้าสี่
หกเก้าสี่
เก้ากับหกมันตัวเดียวกันอยู่แล้ว
เออมันก็แตกเออเท่ากับว่าเก้ากับหกก็ตัวเดียวกันหกสี่หก
อืม อืม
กับสี่หกหกอืม
แล้วทีนี้เออเลขเซียมซี่เนี่ยเขย่าได้สี่หกหกเลขธูปได้หกเก้าสี่นะครับงวดที่แล้วหรือว่าแตกสามโตนะครับท่านผู้ชมท่านศักดิ์สิทธิ์จริงครับ
สลับโตกันเอา งวดนี้สามโตตรงๆเด้อมาขอเลขธูปอย่างเดียวปกติคันใส่ไฟอั่นแก๊สจุดบ่ได้กินเดะเนาะ
อันนี้เขาไฟแก๊สได้หรอ
บ่ไฟแช็กแหม
อืม
คันลมๆจั่งซี้หาหม้องบังแล้ว
อืมบางเพิ่นบ่ได้มาบางเพิ่นไปปล่อยเงินดอกอยู่
อาบางปล่อยเงินดอก
มานะครับท่านผู้ชมมาเตรียมนะครับอธิษฐานสักการะกราบไหว้ปู่ฤาษีตาไฟไปพร้อมๆกันนะครับอธิษฐานเอาเลยนะครับว่าท่านต้องการอุ้ยเมีย
นี่วินแม่นหยังนี่ มันคือย่างได้แม่นบ่รึข้อยตาฝาด
โอ้ยล่มพัด
ข้อยเห็นมันย่างเมื่อกี้
เออล่มโอ้ยเหี้ยต่อยเห็ดตกอกตกใจเบิดไปนะครับท่านผู้ชมเตรียมอธิษฐานกราบไหว้สักการะปู่ฤาษีตาไฟไปพร้อมๆกันเลยนะครับสา
เออ สาธุ
ธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สา
สา
ธุสาธุสาธุเด้อปู่ฤาษีตาไฟพร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่ศาลปู่ฤาษีตาไฟแห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน
ธุ
channel พร้อมด้วยป้าต๋อย channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้นำของมาเซ่นไหว้ดอกไม้ธูปเทียนพร้อมด้วยผลไม้น้ำดื่มและบายศรีมาถวายให้กับปู่ฤาษีตาไฟผู้ศักดิ์สิทธิ์ปู่ฤาษีตาไฟผู้มีความเมตตาผู้มีบุญบารมีอันแกล้งกล้าผู้มีตบะอันแรงกล้ามื้อนี้ลูกหลานกะมาขอเพิ่งบุญบารมีปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีความเมตตา เพื่อมาหาแนวทาง เพื่อมาขอโชคขอลาภ เพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้กับ เอฟ ซี ทั่วโลกที่เพิ่นกำลังรอชมรอติดตาม อ่ารอเพิ่งบุญบารมี อ่าปู่ฤาษีอยู่ในขณะนี้ให้เพิ่นได้หลุดพ้นจากความทุกข์ความยาก ให้เพิ่นได้หลุดพ้นจากหนี้จากสินนะปู่เด้อ อ่าให้เพิ่นได้มีเงินมีทอง เพิ่นสิได้มาซอยบูรณะสร้างศาลปู่ให้เจริญรุ่งเรืองอ่าให้ใหญ่โต เอ่อ ให้มาตรฐานให้ดีให้งามขึ้นกว่าเก่าเด้อปู่เด้อ มื้อนี้วันนี้ลูกหลานก็สิมาขอเชียงโชคขอโชคขอลาภโดยการอ่าให้ปู่นี่ล่ะหยิบเลขธูปให้เด้อปู่เด้อ อ่าหยิบเลขธูปให้ตัวใดมันตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ขอให้ปู่นี่ดีดออกมาให้ลูกให้หลานเด้อปู่เด้อเอาให้ตรงๆเอาให้แม่นๆให้สามโต เป๊ะๆเอาให้แม่นกว่างวดบ่หันเด้อปู่เด้อ เออลูกหลานก็เออเป็นสะพานบุญให้กับผู้เพิ่นศรัทธาปู่นี่ล่ะทั่วโลกเลยเด้อปู่เด้อเดี๋ยวนี้ อ่ามื้อนี้วันนี้ก็มารับของเซ่นไหว้รับบายศรีจากลูกจากหลานจากผู้ขาซะเด้อปู่เด้อมื้อนี้ลูกหลานมาอ่าบ่ว่าสิการเป็นการปฏิบัติคำเว้าคำจาอันใดบ่เหมาะสมอันใดบ่ดีบ่ควร อ่าก็ยกโทษ อ่าอย่าโกรธอย่าเคืองลูกหลานเด้อลูกผู้ขาลูกหลานเกิดได้ใหญ่รุ่นอันใด อ่าที่มาเฮ็ดมาทำนี่ก็ด้วยความศรัทธาบ่ได้มาลบหลู่ เอออันใดที่เฮ็ดถูกต้องเฮ็ดดีแล้วก็ขอ ให้เป็นบารมีแก่อ่าผู้ขาทั้งสองช่องให้เจริญรุ่งเรืองให้ได้โชคได้ลาภปู่ก็ให้แตกสามโตตรงๆเลยเด้อปู่เด้อเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสา
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ฤาษีตาไฟ
ธุสาธุ
ปู่ศักดิ์สิทธิ์ปู่หูแก้วตาทิพย์ สาธุ หยิบออกมาตรงๆเลยเด้อปู่บ่อย่าให้กลับอย่าให้ลบไปลบมาเอาตรงๆเลย
สา ธุ อ่ะหยิบเอาเด้อปู่ดีดออกมาให้ลูกให้หลานเด้อเด้อจังได
เอา แล่นมาหาข่อยเลย
ได้แล้วครับ เดินไปหาเจ้าที่เจ้าจุดนั่นแหละ
อืม นี่เนาะค่ะสามโตตรงๆปู่ฤาษีตาไฟ มาขอ
สาธุ
แก๊สสิเบิดตัน
วันนี้จะไม่เขย่า เซียมซีนะครับ เพราะว่า เขย่า ช่วงหลังเลขออกใหม่ๆนะครับ ผมมากับป้าต๋อยแล้วนะครับครั้งหนึ่ง มาเขย่าเซียมซีแล้วก็จุดธูปนะครับเสี่ยงทายขอโชคลาภกับปู่ไปแล้วนะครับ แต่ ผมนะครับได้รับปากกับท่านไว้ว่าจะ มาโค้งสุดท้ายเพื่อนำของมาถวายให้กับท่านนะครับ แล้วก็บายสีด้วย วันนี้ผมก็เลยมากับป้าต๋อย ซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
ผักเส้นนี่ละปังๆเลย สามโตตรงๆสามโตแตกเด้อปู่เอ้ย มาขอเพิ่งบุญบารมี ลูกในบ้านบ้านในสวนปู่นี่แหละ บ่ได้ความได้กายปู่มา หาปู่ตลอด เพิ่นยิ้มเปื่อยๆอยู่ เสื้อได้ใส่ทองเส้นใหญ่แถปู่
อ๋อทองแพงได้อยู่นี่บาทละ
เนาะ เออ
ห้าหกหมื่นเด้อปู่เอ้ย
ใส่ทองเส้นบักใหญ่หนึ่งปู่เนี่ย
ทองยังงามเลยเนาะปู่เนาะ
อืม
บาทหนึ่งพอดีนั่น
ยิ้มเปื่อยๆอยู่เพิ่น
อืม
ลูกหลานมาหา ให้สมเขาสาเขาลือเด้อปู่ว่าปู่ให้เลขแม่นแม่น สามโตตรงๆ ที่เพิ่นมาขอเพิ่นได้
เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูด้านหลัง นะครับเป็น เลข ใยแมงมุมเนาะว่าเลขเปลี่ยนบ่
อืม
เพราะว่าผมมาหลังหวยออกนะครับ มากับป้าต๋อยครั้งหนึ่งแล้ว นะครับก็เห็นตัวเลขอยู่ แต่วันนี้ในที่ในขณะที่รอเลขธูป ผมจะจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูด้านหลังศาลปู่ก่อนนะครับว่าเลขใยแมงมุม เปลี่ยนไหมหรือว่ายังเป็นตัวเก่า
อืม
แต่ที่ที่ผมเห็นเลขอยู่หันนะครับอยู่ตรง
เขาเอิ้นอิหยังเกาะ
เสาดังจัว
ดังบ่จั่ว
จัวด้านหลัง ศาลปูนะครับ
อืม
เป็นห้องปวกนะครับ ซึ่งเห็นเป็นเป็นเป็นเลขเก่านะครับเก่าลงมาแบบนี้
อืม
แล้วก็มี มีเป็นคลองเห็นป่ะตรงกลางเป็นเลขห้า แล้วก็ด้านขวามือนี่คล้ายเป็นเลขสอง นะครับที่ผม เห็นนี่ก็คือ เป็นเก้าห้าสองหรือห้าเก้าสองประมาณนั้นนะครับ
เก้า อืม
ไป
ไป
เอางี้เอานะครับกล่องไปเบิ้งนะครับเดี๋ยวผมจะซูมไปเบิ้งใกล้ๆแล้วกัน ไปเบิ้งเลขอยู่ด้านหลังนั่นนะครับว่ามีมีเปลี่ยนบ่มันเพิ่นเปลี่ยนบ่อ่าเลขอยู่ใยแมงมุมเนาะยายต่อย
แม่นค่ะ
โอเคนะครับไปครับ
ค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งด้านหลังเนาะค่ะเนาะว่า เลขยักษ์ใหญ่หรือว่าใยแมงมุมยักษ์ใหญ่นะคะ ว่าสิเลขเปลี่ยนบ่ คือหวยออกแล้วต่องวดเนาะค่ะป้าต๋อยกับมาวินก็ได้มาแล้วเที่ยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาไปส่องเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าเลขเปลี่ยนบ่เลขยักษ์ใหญ่เนาะค่ะ มาขอโชคขอลาภกับศาลปู่ฤาษีตาไฟเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ตัวเลข
ไปเบิ่งด้านหลัง แต่ว่ามาวินเพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่หม้องดัง เก้าห้าสองเนาะค่ะท่านผู้ชม หน้าจั่วหน้าดังเพิ่นเอิ้นหน้าจั่วบ่เอิ้นดังเฮ้ยหยังประมาณนี้ล่ะค่ะ
เห็นเป็นเลขเก้าแล้วก็มันมีเส้นคลองอยู่ตรงกลางเลขเก้าคล้ายเป็นเลขห้านะครับ เป็นเก้าห้าแล้วก็มีอยู่ด้านขวามือนี่คล้ายเป็นเลขสองนะครับท่านผู้ชม
อืม
เก้าห้าสองหรือห้าเก้าสองนะครับ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมมาวินเพิ่นเห็น เป็นเลขเก้าเลขเก้าตัวใหญ่แม่นบ่
แมนเป็นข้องปลวกตัวใหญ่เลยขาวขาว
อ่า เก้าห้าสองนะคะ
ขาวขาวเหลืองๆจังน้อย
อ่า เอฟ ซี ท่านใดเห็นบ่คะมาวินเพิ่นเห็นเป็นเก้าห้าสองเนาะค่ะท่านผู้ชม
สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ทางช่องก็ส่องให้เพิ่งเป็นแนวทางเพื่อเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดวันที่หนึ่งพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเท่านั้นนะครับไปเดี๋ยวไปดูไปดูด้านหลัง
นะคะ
นะครับด้านหลังศาลปู่ฤาษีตาไฟด้วยกันนะครับว่า
ก็ได้นำนี่เนาะค่ะก็ได้นำบายสี
เลขใยแมงมุมยังอยู่
ได้นำบายสีมา
ตัวเดิมหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม
ถวายปู่เนาะค่ะเนาะมาเซ่นไหว้แล้วก็มีผลไม้ขนมปัง คือจุดเลขธูปใส่ขนมปังปังแท้ท่านผู้ชมงวดนี่เลขธูปใหม่ได้สองโตแล้วเนาะค่ะ ปังปังเด้อปู่เอ้ยลูกหลานมาหามาบ่ได้ความได้ไกลมาขอเพิ่งบุญบารมีนำปู่เด้อปู่ฤาษีตาไฟเนาะค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ต่อหน้าปู่แล้วเนาะค่ะเนาะปู่ฤาษีตาไฟผู้ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะบริเวณรอบๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งด้านหลัง ไปเบิ่งเลขยักษ์ใหญ่เลขใยแมงมุมว่าเปลี่ยนบ่เนาะค่ะแต่ว่าป้าต๋อยมาเบิ่งหม้องนี้นี่เนาะค่ะมันเป็นเห็ดอิหยังรอบแรกป้าต๋อยก็มาส่องให้เบิ่งอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่ามารอบนี้ก็สิมาส่องให้เบิ่งอีกว่าท่านผู้ชม เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าป้าต๋อยก็เห็น มีหนึ่งมีห้ามีสามคือเก่าแล้วท่านผู้ชม หรือท่านผู้ชม เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ ส่องให้เบิ่งตามจุดต่างๆเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องกับมาทายเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ แต่ละหมองแต่ละบอนแต่ละสถานที่นะคะ ต้นไม้ แต่ว่ามารอบนี้เนาะค่ะ เย็นลมเย็นสบาย บ่มียุงท่านผู้ชม บริเวณรอบๆด้านหลังศาลปู่ก็สิเป็นป่าไม้เนาะค่ะ ป่าเห็ด ดงเห็ดท่านผู้ชม เพิ่นว่าเห็ดปวกได้มักออกอยู่แถวนี้
เดี๋ยวส่องให้ท่านผู้ชมดูด้านหลัง ด้านหลังศาลปู่
เลขยักษ์ใหญ่เห็นบ่
นะครับท่านผู้ชม
เลขยักษ์ใหญ่มาวินเห็นเป็นตัวไหน
เป็นนะครับต้นขาม อยู่ข้างหลังศาลนี่ครับแล้วก็มีไม้ มีไม้ใหญ่ยืนต้นหลักนะครับท่านผู้ชมเป็นป่าชุมชนของ หมู่บ้านกันดีรักษาดูแลเป็นอย่างดีนะครับ เวลาหน้าเห็ดก็เห็ดก็ออกนะครับตอนนี้เห็ดปวกออกดีนะครับ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขยักษ์ใหญ่
ไปเดี๋ยวไปดู ไปดูเลขธูปนะครับ
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะว่าเห็นเป็นตัวใด
ว่า
ก็ส่องให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางซื่อๆเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าที่แน่ๆป้าต๋อยกับมาวินก็คือ มาโค้งสุดท้ายมาขอเลขธูปเนาะค่ะ มาขอเลขธูปกับปู่ฤาษีตาไฟ อันเลขยักษ์ใหญ่ทางนี้ป้าต๋อยก็ส่องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อ เอฟ ซี สิเห็นต่างเห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะ ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าชาวบ้านเพิ่นก็ได้นำรถมาปรับไอ้ ภูมิทัศน์ปรับอันเกตต้นไม้ต้นน้อยๆออกเนาะค่ะ อืมนี่เนาะค่ะ ป่าป่าเห็ด เพิ่นว่าเห็ดออกอยู่เด้ท่านผู้ชม แต่ว่าบ่กล้าเข้าไปดอก นี่เนาะค่ะบรรยากาศ คือมื้อนี้น่ะลมเย็นดีมากมากเลยค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าหยังติ มันครึ้มคือฝนสิตกนี่ ครึ้มเหมือนฝนจะตก
สาม
มาวินเพิ่นก็กำลังเบิ่งเลขธูปอยู่เนาะค่ะ เลขธูปที่มาจุดขอกับศาลปู่ฤาษีตาไฟนะคะ ของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ ว่าปู่เพิ่นสิให้โชคให้ลาภกับ เอฟ ซี ทางบ้านตัวใด แต่ว่าป้าต๋อยก็มาขอเป็นสะพานบุญเนาะค่ะ มาเป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้กับ เอฟ ซี ทางบ้าน ถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้เบิ่งคลิปอยู่ในขณะนี้อยู่ในช่องของป้าต๋อยหรือว่ามาวินเนาะค่ะ ก็ขอให้เพิ่นได้โชคได้ลาภให้เพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่เลยเด้อ ปู่เอ้ย เพิ่นซื้อตัวใดก็จับโยกถูกรางวัล ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่เพิ่นก็สิได้มากราบมาไหว้มาซอยสร้างซอยบูรณะศาลปู่ เห็นเป็นตัวใด
เลขธูปหนึ่งสามหนึ่งได้เยอะก่อน
หืมใหม่เบิดไป
หนึ่งสามหนึ่ง
ไปนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
โอเคนะครับ
นี่เนาะค่ะ เลขธูปที่มาจุดขอกับศาลปู่ฤาษีตาไฟนะคะ เอา
สำหรับวันนี้
หนึ่งสามหนึ่งหรือว่าหนึ่งแปดหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม
ขอโชคขอลาภ
มีหนึ่งมีสามมีหนึ่งแล้วก็
ไม่เขย่าเซียมซี เฉพาะเลขธูป
เลขสาม
นะครับ
ซึ่งเป็นเลข
เลขธูป
เลขสามคล้ายๆเป็นเลขแปด
โค้งสุดท้ายนะครับ
ค่ะ หนึ่งสามหนึ่งหรือว่าหนึ่งแปดหนึ่งนะคะ หนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกันเด้อพี่น้องเอ้ย ค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ที่หนึ่งตุลาคม
ทางช่องก็มาทายเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ สำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับฉลากกินแบ่งรัฐบาล
กราบลา
เท่านั้นนะคะ
สาธุเด้อ
ค่ะก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆเด้อค่ะ กับศาลปู่ฤาษีตาไฟ
ทางกลับบ้าน
มาขอโชคขอลาภ
ลูกหลาน
มาขอเลขธูปอย่างเดียวนะคะวันนี้
ตลอดการเดินทางขอให้ผู้นำปกปักรักษาเด้อผู้เด้อ ลูกหลาน หอดบ้านหอดซองเลย
กะบ่ว่าสิเป็นเลขธูปเนาะค่ะเนาะมาขอให้แล้วเนาะค่ะโค้งสุดท้าย กับศาลปู่ฤาษีตาไฟเนาะค่ะก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันสุผู้สุคน สำหรับมื้อนี้วันนี้ป้าต๋อยกับทางช่องมาวินก็สิขอตัวลาไปก่อน
รวยปัง
ไว้พ้อกันคลิปหน้า อี พี หน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม